รถที่สอศักดามีขายที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะครับนอกเห็นแต่รีวิวรถพวกรถครอบครัว รถฟอร์จูเนอร์ มิวเอ็กหรือปาเจโร่รถฟอร์ดอะไรพวกนี้ถามว่ารุ่นอื่นมีขายไหมนะครับเรามีแทบจะทุกรุ่น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับสอศักดาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนนะครับหลายคนทักเข้ามาสอบถามว่ารถที่สอศักดามีขายที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะครับนอกเห็นแต่รีวิวรถพวกรถครอบครัวรถฟอร์จูเนอร์ มิวเอ็กหรือปาเจโร่รถฟอร์ดอะไรพวกนี้ถามว่ารุ่นอื่นมีขายไหมนะครับแน่นอนว่าการทำนะครับทำมาขายรถมือสองเราเนี่ยนะครับเรามีแทบจะทุกรุ่นนะครับแล้วก็จบทุกเงื่อนไขตามสโลแกนของเรานะครับมีให้เลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขนะครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาอยู่หน้าโชว์รูมนะครับที่เป็นระหว่างรถกระบะกับรถเก๋งเนี่ยนะฮะก็คือมันมีด้วยกันหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับนั่นคือเสน่ห์ของรถมือสองก็คือมันมีให้เลือกหลายแบบนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมจะพาทัวร์แบบคร่าวๆนะครับหรือใครมองหารุ่นไหนอยู่จะได้รู้ว่ารถที่สอศักดารีวิวเนี่ยมันมีรุ่นไหนบ้างแบบไหนบ้างนะครับจะได้รู้คร่าวๆไว้ก่อนเผื่ออยากได้คันไหนเพิ่มเติมก็โทรมาคุยหลังไมค์หรือว่าบอกให้ผมรีวิวให้ฟังหน่อยก็ยินดีนะครับช่วงนี้เองรถเข้าใหม่นะครับหลังปีใหม่มารถก็เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเราคัดรถสวยๆเนี่ยโอกาสที่เรามาเลือกก่อนเราก็ได้รถที่มันสภาพสวยๆแจ่มๆไม่น้อยไปก่อนนะครับโดยส่วนใหญ่รถของเราเนี่ยก็คัดสภาพมาอย่างดีนะครับสภาพมาอย่างดีไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูนะครับพาดูว่ารถที่โชว์รูมนะครับที่เราจะขายเนี่ยอ๋อแต่ถ้ากล้องทางขวามือเนี่ยคือโซนนี้คือโซนรถที่รอเช็คความพร้อมเตรียมเตรียมส่งมอบมานะตอนนี้ถือเตรียมปล่อยแล้วนะครับอันนี้คือโซนจองเขาจะเอาเข้าไปเช็คในศูนย์บริการเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเขาจะเตรียมเข้าคิวเช็คแล้วนะครับเพราะว่าเราเราทำเองแบบ one stop service นะครับก็คือเราดูแลเองไม่ได้จ้างข้างนอกนะครับคือเราเช็คสามสิบรายการเช็คทั่วไปนะครับโดยหลักๆก็มีพวกระบบไฟพวกน้ำมันคงน้ำมันเครื่องพวกของเหลวพวกนี้นะครับคือลูกค้าไปก็พร้อมใช้เลยก็คือเนี่ยนะครับรถจองเขารอเข้าคิวโอเคเรารถที่เราจะขายอยู่ตอนนี้นะครับเออลืมบอกไปว่าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยตอนนี้นะครับเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ แรปเตอร์เนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่สามคันแล้วนะฮะตอนนี้มีสามคันนะครับเป็นสีเทาแลมโบนะครับแล้วก็มีสีอ่าสีนี้แหละแต่ว่าเป็นรับสีทหารมานะครับ รถประมาณ ปีสองปีประมาณนี้ครับยิ่งคันล่าสุดได้มาวิ่งอยู่พันโลนะครับใครสนใจเจ้าไดโนเสาร์นะครับถ้าบอกว่ารถใหม่มันแพงไปนะครับ รถ used car มือสองมีมีขายแล้วนะครับที่มงคลมีอยู่สามคันตอนนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาโอเคเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูแถว เอาแถวหน้าก็รู้เยอะมากเลย <laughs> นะไม่ว่าจะเป็นพวกวีโก้ตัวแรกนะครับวีโก้ตัวแรกนะครับตัวนี้อะ cab นะตัวนี้เป็นเป็น cab four นะครับเนี่ยแถวภาคเหนือเขาชอบใช้นะครับตัวนี้นะครับเป็น cab ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้วีโก้โฉมแรกนะครับราคาไม่แรงนะตัวนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับนะราคาไม่แรงนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์นิสสันนะครับนิสสัน เอ็น พี สามร้อยเนี่ยนะครับก็ปีใหม่ๆมาน้อยๆราคามันก็จะถอยลงมาเยอะนะครับเหลืออยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตลาดอีกรุ่นหนึ่งที่จะนำไปรีวิวในตลาดสัปดาห์หน้านั่นแหละนะครับก็คือพวก All New นะครับ All New ตัว ตัวแรกเนาะตัวนี้นะปี ปีห้าสี่ห้าห้านะครับ All New หรือว่า D-Max หัวกระสุนนะครับตอนนี้ราคาก็ไม่แรงมากอยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับใครอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็พวกรถสี่ประตูที่ราคาไม่แรงเนี่ยวีโก้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ดีนะครับ นะวีโก้วีโก้โฉมแรกอะฮะวีโก้โฉมแรกนะครับราคาอยู่ประมาณสัก สองแสน กว่าบาทนะครับนะประมาณสัก สองแสน กว่าบาทก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ง่ายๆผ่อนสบายๆนะครับคือบางคนก็ ซื้อรถเก๋งไปก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมายนะครับก็ซื้อรถกระบะสี่ประตูก็เป็นทั้งรถเก๋งด้วยเป็นรถทั้งรถกระบะได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรารถเก๋งเราจะเพิ่งดูดูรถกระบะให้ครบก่อนแล้วกัน นะรถกระบะเรามีตัวไหนบ้างนะครับ อ่าอย่างเจ้าเจ้า หนึ่งจุดเก้า Blue Power เราก็มีนะฮะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เราก็มีนะครับ เนี่ย หนึ่งจุดเก้า Blue Power ก็มีนะครับตัวแคปนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปีน่าจะตัวสุดๆนะปีสิบหกนะตัวนี้นะ สิบหกนะครับสิบห้า สิบหกนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power คันนี้ไม่ สองหมื่น โลนะครับ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ห้าแสนเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ Vigo Vigo หน้า วี เอ็น ใช่ไหมเขาเรียกนะครับก็มีนะครับ สามแสน กว่าบาทนะครับตัวนี้ Smart Cab นะครับอันนี้คือโซนรถกระบะที่เรามีอยู่ในอีกโชว์รูมหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับ All New หัวกระสุนนะครับ All New หัวกระสุน ก็มีนะครับนะ Open Cab นะครับมีนะครับ ห้าแสน กว่าบาทเช่นเดียวกันหรือ สายพันธุ์ออฟโรดนะครับที่แต่งอย่างที่บอกกันที่รู้กันก็คือ ร้านของเราเนี่ยนะครับเป็นร้านที่จำหน่ายชุดแต่งนะครับรับแต่งรถชุดยกของ Iron Man นะครับก็คือใครที่ชอบรถ โฟร์ wheel เนี่ยส่วนใหญ่รถรถร้านเราจะส่วนใหญ่นะจะเป็นรถ โฟร์ wheel ได้มีให้เลือกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ cab หรือสี่ประตูหรือตอนเดียวนะครับรถ โฟร์ wheel ได้ของเราเนี่ยมีเยอะพอสมควรอย่างที่บอกนะฮะเราคือเราขายเองแต่งเองแต่งเองขายเองนะครับนะแต่ไม่นักเลงนะครับเราขายรถเราไม่นักเลงอยู่แล้วนะครับนะนี่ก็จัดเต็มมาเลยทีเดียวนะครับนะกันชนหน้านะครับเนี่ยกันชนไซส์เรียวนะครับนะยาวไปเลยนะครับชนหน้าหลังนะครับจริงๆเมื่อก่อนมีวินนะครับแต่ว่านะถอดออกนะครับถอดออกนะใครอยากได้ก็ซื้อใส่เพิ่มก็ได้นะครับหรือซื้อกับผมก็ได้นะวินก็มีขายนะครับแล้วแต่เลยจะเอากี่ปอนด์บอกมาเลยนะครับ อ่ะ แต่นุชนะครับ ฟอร์ดนะ Ford ที หก Ford ที หก ยกสูงนะครับก็มีนะครับ ที หก ยกสูงโอ้โหตัวนี้แต่งมาอย่างแจ่มเลยนะยางใหม่ บี เอฟ สี่เส้นนะดูดู ชุดช่วงล่างโช้ค sub tank นะครับตรงนี้โอ้โหจัดเต็มมาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบออฟโรดนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับตัวนี้ก็แต่งมาแบบ พอได้ลุยนะครับพอได้ลุยพอได้ลุยนะครับมี snorkel ซาฟารีนะครับคือพวกนี้ต้องบอกว่าเป็นมือสองราคามันไม่แรงนะฮะราคาไม่แรงอย่างแต่งจัดเต็มขนาดนี้นะราคาประมาณไม่เกิน หกแสนนะตัวนี้นะครับ นะ Ford ที หก ตัวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างรุ่นแบบว่าที่เขาเรียกว่าอะไรนะสายป่าขาลุยเนี่ยฮะที่แบบว่าไม่เอารถใหม่ๆไปลุยนะครับก็มี นี่เลยนะ Sport Cruiser นะครับ Sport Cruiser คันนี้นะผมยังไม่ออกไปรีวิวนะจริงๆแล้วเป็นรถที่สวยมากๆเลยนะฮะ สวยมากเลยรถปีนะปีสี่เจ็ดอ่ะพูดง่ายๆปีสี่เจ็ดนะครับเนี่ยเครื่อง สองพันห้านะฮะสองพันห้าขับสี่นะครับ Sport Cruiser เป็นเป็นที่นิยมมากในกลุ่มในกลุ่มออฟโรดนะครับเขาแต่งกันเยอะมากนะตัวนี้นะสองพันห้าขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วคันนี้ได้สภาพมากแล้วก็ไมล์น้อยคือเจ้าของเดิมก็ซื้อมาเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะออกไปรีวิวให้ฟังราคาเนี่ยสองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถที่มันเอาไปลุยแบบบางทีซื้อใหม่มากก็เสียดายจริงๆซื้อ Ford พวก Raptor พวก ที หก สี่คูณสี่ ไปพวกนี้เสียดายไม่กล้าไปลุยอ่ะคันนี้มา สองแสน กว่าบาทเอาไปลุยได้หรือยังสูงไม่พอ Strada มา คันนี้ Cab Four นะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจัดมาเลยนะ สองจุดแปด จี แอล เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อเขาเรียกว่าแต่งมายังไม่ได้ใช้นะครับเจ้าของเดิมเป็นครูบาอาจารย์ผมนี่แหละนะครับ แต่งมาแล้วอายุเยอะไม่ค่อยได้ขับก็เลยมาขายนี่แหละเออมาขายขายหน่อยก็จัดให้นะเนี่ยแต่งมาพวกยางพวกยางนี่ไม่ได้ใช้นะ คือยางนี่ใหม่มากนะครับและราคาผมบอกเลยว่าสองแสนสองแสนห้านะคันนี้นะสำหรับใครจะเอาไปลุยนะสองแสนห้านะครับซื้อมันขอได้อะพูดง่ายๆถ้าใครชอบรถกลุ่มนี้นะแต่รถกลุ่มนี้ถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อนะบอกเลยนะครับไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อนะครับมันเป็นรถเฉพาะกลุ่มนะครับเฉพาะกลุ่มออฟโรดเนี่ยดูนะครับพวกวินมีอะไรเนี่ยเห็นไหมวินวอนเนี่ยมีให้มาให้เรียบร้อยหมดเลยนะคือคือซื้อ สองแสนห้าหมื่น แล้วไปลุยได้เลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็วีโก้นะวีโก้ตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะเป็น Smart Cab เป็น Smart Cab ก็ยกสูงมานิดนึงแล้วก็ใส่ snorkel มาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ขับสี่ตัวนี้ไม่ใช่ขับสี่นะครับนะเป็นแชมป์ Smart Cab นะปีสิบสอง สิบสามนะครับตัวนี้นะครับสี่แสนกว่าบาทสำหรับคนที่ชอบรถสูงๆนะครับแต่ไม่ได้ขับสี่นะแล้วก็จะเป็น D-Max สี่ประตูตัวขับสี่นะครับเนี่ยขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะ สามจุดศูนย์ Rodeo นะครับสี่ประตูนะครับพวกปีเท่าไหร่นะเขาเรียกว่าอะไรปีศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ก็ปีเท่าไหร่นะห้าสองห้าสามนะตัวนี้นะครับขับสี่นะครับก็จะเห็นได้ว่ารถกระบะของผมเองส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะที่ร้านผมเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็รถขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะครับอย่างที่บอกว่าบอสใหญ่ผมเนี่ยนะครับเฮียมงคลเนี่ยจะเป็นนักแข่งสายออฟโรดอยู่แล้วนะครับยิ่งล่าสุดเนี่ยยิ่งเขาเรียกว่าสาย cross country นี่กำลังมานะครับกำลังมาเลยฉะนั้นกลุ่มรถออฟโรดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับวีโก้แชมป์สี่ประตูนะครับมีนะครับสี่ประตูมีนะครับนะสำหรับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ วีโก้แชมป์ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีเป็นที่นิยมตลอดกาลนะครับแชมป์ Smart Cab แชมป์สี่ประตูนี่เป็นรถเขาเรียกว่าอะไรรถที่มันเป็นแบรนด์ของเจ้าตลาดเนี่ยก็มันจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าในเรื่องของราคาเองของยอดจัดเองมันก็ก็อย่างที่รู้กันมันก็ได้เยอะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะเนี่ยบอสใหญ่ผมก็เป็นนักแข่งนะครับก็คันนี้ได้แชมป์นะครับได้แชมป์ประเทศไทยแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าอยู่ในสถานะปลดประจำการนะครับเพราะตอนนี้เขาใช้รีโวกันแล้วนะครับวีโก้ก็ก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์นะครับใครอยากดูว่าเนี่ยเนี่ยบอสผมได้แชมป์ปีกนกประเทศไทยก็มาจอดโชว์ไว้บนแท่นนี่แหละนะครับหรือใครอยากจะได้ก็ก็เดี๋ยวถ้าถามหลังไมค์ได้นะถ้าอยากได้นะเผื่อเผื่อบอสผมอยากขายนะครับเพราะตอนนี้มีรีโวคันใหม่แล้วนะครับของใหม่มาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนรถเก๋งกันหน่อยว่าโซนนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้นะฮะอินโนวาเขารีวิวไปแล้วแหละอินโนวาก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวเป็นเขาเรียกว่าภายในก็เหมือนพวกเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเหมือนกับ Fortuner นี่แหละนะครับอ่าอินโนวาคันนี้เนี่ยไมล์สองสามหมื่นกิโลนะครับใครอยากได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับสี่แสนกว่าบาทนะครับถ้าเป็นรถใหม่ตอนสมัยนั้นนะก็ประมาณตีเป็นล้านหนึ่งนะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะหรือว่ารถพวก segment ที่หรูหราขึ้นมาหน่อยอย่างพวกคัมรี่นะครับคัมรี่ก็เป็นรถตลาดนะครับที่เป็นที่นิยมซึ่งมันเป็นมือสองเองเนี่ยมันขายกันประมาณห้าแสนกว่าบาทคือราคาแบบมันครึ่งครึ่งกับรถป้ายแดงอะพูดง่ายๆนะครับใครอยากได้รถที่มันแบบว่าระดับผู้บริหารระดับที่มันหรูหราในระดับหนึ่งนะครับพวกคัมรี่ก็ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเนี่ยแล้วอีกว่าเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมอย่างพวกอ่าเอ็กติโมเนี่ยนะฮะเนี่ยแคมรี่เอ็กติโมตัวปีสิบห้า สิบหกเนี่ยก็มีนะครับก็รถใหม่เท่าไหร่ล้านสามล้านสี่มาเป็นมือสองก็ขายกันสักประมาณแปดแสนกว่าบาทนะครับซึ่งเนี่ยลูกค้าเราหลายคนก็บอกว่าเนี่ยอยากดูแบบนี้แหละนะครับอยากดูแบบดูแบบรวดๆเดียวนี่แหละแล้วเดี๋ยวจะเลือกเอาเองว่าอยากได้คันไหนนะครับอย่างพวกรถจากเจ้าตลาดรถเก๋งเจ้าตลาดอย่างพวก Vios เนี่ยนะครับเนี่ยมาเป็นมือสองก็ขายกันมาสามแสนกว่าบาทนะครับซึ่งส่วนใหญ่รถเก๋งส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะเพราะว่าเป็นสีที่ขายดีมากนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อแหละไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโตโยต้าหรอกเนี่ยอย่างพวกเนี่ยมิตซูเนี่ยนะครับมิตซูแอททาพวกเนี้ยนะครับเป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและรถพวกนี้ไมล์มันน้อยนะครับรถไมล์น้อยมากราคาไม่แรงมากนะครับสองแสนก็เป็นเจ้าของได้นะครับงวดสี่ห้าพันสบายๆนะครับหรือว่าเป็นรถเก๋งแฮชแบ็กนะครับยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นยาริสนะครับโตโยต้ายาริสนะครับซึ่งพวกนี้พอมาเป็นมือสองมันก็ราคามันก็ห่างจากรถใหม่พอสมควรนะครับมันก็ประหยัดงบไปเยอะหรือไม่ก็เบอร์หนึ่งตลอดกาลยอดนิยมตลอดกาลของรถแฮชแบ็กรถเก๋งห้าประตูก็ Honda Jazz นะครับตัวก่อนโฉมใหม่เราก็มีตอนนี้ราคาก็ประมาณเหลือประมาณสี่แสนกว่าบาทนะครับอันนี้เป็นบริเวณนะครับเป็นบริเวณที่เราจัดโซนให้กับรถเก๋งนะครับรถกระบะนะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับจริงๆเรามีหลายโซนมากเพราะว่ารถเรามีเยอะมากนะครับมีเยอะมากสังเกตว่าผมแทบจะรีวิวไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ทีมงานพยายามช่วยกันรีวิวเพราะรถเข้าใหม่มาตอนนี้เข้ามาเยอะมากนะครับนิสสันมาร์ชคันนี้รีวิวไปแล้วราคาถูกมากนะครับนิสสันมาร์ชเนี่ยนะฮะสองแสนกว่าบาทนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถเก๋งที่ผ่อนสบายๆหรือขับแบบสบายๆขับในเมืองขับไปขับไปใจตลาดคล่องตัวมากช่วงสั้นนะครับหรือแม้กระทั่งเกียร์พิคันโต้นะครับแสนกว่าบาทนะครับมีหลายคนถามมาเยอะมากนะเนี่ยเนี่ยพวกนี้กำลังเข้าใหม่เนี่ยพวกนี้กำลังเข้าใหม่ก็เราก็ถือว่าราคาก็คือตัวนี้จุดขายเลยนะเห็นไหมโอ้โหแม็กโคตรสวยเลยโอ้โห แต่งแม็กอะไรมาเนี่ยเขาเรียกว่าสีอะไรนะไทเทเนียมสีไทเทเนียมใช่ไหมเงินไทเทเนียมใช่ไหมตัวนี้ Mirage เข้ามาใหม่นะครับ Mirage สีแจ่มมากเลยนะสีเงินนะครับสองแสนกว่าบาทสองแสนห้านะครับสองแสนห้างวดก็อยู่สักประมาณเท่าไหร่อ่ะสี่พันเนาะประมาณสี่พันนะครับผ่อนสบายๆนะครับหรือว่า Mazda สอง Skyactiv นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่แหละคนหากันเยอะนะนี่นะครับ Mazda เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเดี๋ยวเรามาดูแถวหลังกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างพวก Honda Jazz นะครับนะครับก็เป็นรุ่นก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งเพราะตอนนี้ Honda Jazz โฉมเนี้ยนะครับวัยรุ่นเขาชอบชอบซื้อไปแต่งกันซื้อไปขับกันราคามันไม่แพงทุกวันนี้ประมาณ สามแสนนะครับงวดก็ ห้าหกพันนะครับหรือไม่รถที่ที่พอเป็นมือสองแล้วราคามันลงมาเยอะมากเนี่ยนะฮะอย่าง Ford Fiesta เองเราก็มีนะครับซึ่งราคาไม่แรงมากก็เป็นรถของ Ford เนี่ยก็พออย่างที่รู้กันก็คือเขาไม่ใช่แบรนด์ตลาดพอเป็นมือสองราคามันก็ถอยลงตามแรงการตลาดนะครับตอนนี้เลยประมาณแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากได้รถที่ราคาสูงมากนะครับก็มีให้เลือกอยู่สองสามคันนะครับหรือใครชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกซื้อแบบคอลเลคชันนะครับซื้อเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อนะไว้ขับเท่ๆไปงานบุญงานบวชก็ก็พอได้อยู่นะครับสำหรับเจ้า อี สอง สอง ศูนย์นะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคือเครื่องเดิมหมดเลยนะไม่ได้มีเปลี่ยนคงเปลี่ยนเครื่องมานะเครื่องเกียร์ดีนะครับขับได้ยาวๆสบายๆเพราะผมมาไปลองมาแล้วคันนี้นะฮะแล้วก็พวก Accord Accord เนี่ย Accord สองจุดสี่ นะเขาเรียกอะไรประวานใช่ไหมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีรุ่นหนึ่งนะสองแสนกว่าบาทนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกอันติสนะครับอันติส ที อาร์ ดี นะครับอัลติส ที อาร์ ดี เนี่ยนะครับอย่างที่รู้กันว่าถ้าเรียกเลยว่ารถเก๋งที่มีความทนทานขั้นสูงสุดเนี่ยก็อัลติสเขาเนี่ยสุดยอดมากนะครับโอเคตัวอื่นมีอะไรไหมมีซิตี้นะซิตี้ตัวที่ตัว ซี เอ็กซ์ นะครับแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็แอตทาร์อเมร่านะครับนะวันนี้โดยรวมก็จะเป็นเนี่ยมาเป็นโซนรถเก๋งนะครับโซนรถเก๋งกับรถกระบะนะครับสำหรับคนที่มองหาอยู่นะครับสำหรับคนที่มองหารถเก๋งรถกระบะรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับเนี่ยติดต่อเข้ามาอันนี้คือโซนที่เราจัดโซนอีกรุ่นหนึ่งวันหลังเนี่ยผมจะพาดูอีกโซนหนึ่งเผื่อมีคันที่ถูกใจนะครับวันนี้พาดูรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะมีออฟโรดมีขับเคลื่อนสี่ล้อให้ดูด้วยมีรถเก๋งตั้งแต่รถอีโคคาร์ราคาแสนกว่าบาทจนถึงราคาเกือบล้านคือมีทุกรถจบทุกเงื่อนไขนะครับถ้าท่านอยากได้รุ่นไหนโทรมาหาผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ให้ด้วยแล้วท่านจะไม่พลาดรับชมรถเข้าใหม่ในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์กับทีมงานส.ศักดาสวัสดีครับ